สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันตพัฒน์ สันสวัสดิ์ ชั้นม.2/1 เลขที่ 1 วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการบวกและการลบพหุนาม ก่อนอื่นนะครับ มารู้จักกันก่อนว่าพหุนามคืออะไร พหุนามคือนิพจน์ที่อยู่ในรูปเอกนามหรือเขียนในรูปการบวกกันของเอกนามตั้งแต่2เอกนามขึ้นไป เรียกว่าพหุนาม เช่น -5y บวก7และ 85y คูณเศษ3ส่วน 4x เรียกแต่ละเอกนามที่ปรากฏในพหุนามว่าพจน์ ในพหุนามมีเอกนามคล้าย จะเรียกว่าพจน์คล้าย เช่น 4x บวก x ลบ5มี 4x และ x เป็นพจน์คล้าย ถ้าพหุนามไม่มีพจน์คล้าย เรียกว่าพหุนามในรูปพจน์สำเร็จ เช่น 2x กำลังสองบวก 7x บวก6และลบ 4x y ลบ 10x ลบ y เป็นต้น การบวกพหุนาม คือการนำพหุนามเขียนในรูปการบวก ถ้าพจน์คล้ายกันให้บวกพจน์ที่คล้ายกันเข้าด้วยกัน เช่น 6x กำลังสองบวก10ลบ 5x กำลังสองลบ x บวก1เท่ากับ 6x กำลังสองลบ 5x ลบ x บวก10บวก1เท่ากับ x กำลังสองลบ x บวกด้วย11เป็นต้น การลบพหุนาม คือการนำพหุนามตัวตั้งลบพหุนามตัวลบ ซึ่งจะเขียนในรูปพหุนามตัวตั้งบวกพหุนามตรงข้ามของพหุนามตัวลบ เช่น 15x บวก2ลบ x กำลังสองบวก 12x ลบ6เท่ากับ 15x บวก2ลบ x กำลังสองลบ 12x บวก6เท่ากับลบ x กำลังสองบวก 3x บวก6ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชิดาพรจันทสุวรรณ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/5เลขที่15ค่ะ วันนี้หนูจะมาอธิบายเกี่ยวกับรากที่2และการคำนวณรากที่2นะคะ ท้ายคลิปมีการเสริมความรู้ด้วยนะคะอย่าเลยค่ะ รากที่2รากที่2เมื่อ a เป็นจำนวนจริงบวกใดๆหรือ0รากที่2ของ a คือ a และลบ a นะคะโดยที่ a จะออกมาจากรากที่2ได้ต้องมีตัวเลขหรือตัวแปรที่เหมือนกัน2ตัวจึงสามารถดึงออกมาได้1ตัวนะคะตัวก็ความหมายของรากที่2เสร็จแล้วนะคะก็มาต่อกันที่การคำนวณรากที่2เลยนะคะค่ะการบวกรากที่2หลักการบวกรากที่2คือต้องมีค่าที่อยู่ด้านในรากที่2เป็นตัวเดียวกันและนำตัวแปรหน้ารากมาบวกกันนะคะ ต่อกันที่การลบรากที่2เลยนะคะ การลบรากที่2มีหลักการดังนี้ คือต้องมีค่าที่อยู่ด้านในรากที่2ที่เป็นตัวเดียวกันและนำตัวแปรหน้ารากมาลบกันนะคะ ก็การคูณรากที่2นะคะ การคูณรากที่2กรณีที่ตัวเลขในรากที่2เหมือนกัน2ตัว สามารถถอดรากออกมาได้ และกรณีที่มีทั้งเลขจำนวนเต็มและรากที่2ให้นำตัวเลขคูณกับตัวเลขและตัวเลขในรากที่2มาคูณกันนะคะ ค่ะ และสุดท้ายการหารากที่2นะคะ หลักการคือจำนวนเต็มหารกับจำนวนเต็มและตัวเลขในรากที่2หารกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการคำนวณรากที่2ค่ะ ก็มาถึงช่วงเกี่ยวกับการเสริมความรู้แล้วนะคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับรากที่2หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางสำหรับคนที่หาความรู้เกี่ยวกับรากที่2นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงบุญญาลักษณ์ชูเชิดชั้นม.2/5 เลขที่ 20 วันนี้ออกมานำเสนอในหัวข้อเรื่องพหุนาม ซึ่งพหุนามแบ่งออกเป็น 4 ประเภท คือ การบวกพหุนาม การลบพหุนาม การคูณพหุนาม และการหารพหุนามนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักกับความหมายของพหุนามกันก่อนเลย พหุนามหมายถึงนิพจน์ที่อยู่ในเอกนาม หรือเขียนในรูปการบวกของเอกนามตั้งแต่2เอกนามขึ้นไป แล้วพหุนามที่ไม่มีพจน์คล้ายกันเลยล่ะ เรียกว่าอะไร ไปดูกันเลย พหุนามที่ไม่มีพจน์คล้ายกันเลย เรียกว่าพหุนามในรูปผลสำเร็จ ดีกรีของพหุนามเท่ากับดีกรีสูงสุดของพจน์ของพหุนามในรูปผลสำเร็จ การบวกและการลบพหุนาม 1. การบวกพหุนาม การบวกพหุนามทำได้โดยนำพจน์ที่คล้ายกันในแต่ละพจน์มาบวกกัน การลบพหุนามมีหลักการดังนี้ค่ะ พหุนามตัวตั้งลบด้วยพหุนามตัวลบจะเท่ากับพหุนามตัวตั้งบวกด้วยพหุนามตรงข้ามของพหุนามตัวลบนั่นเองค่ะ การคูณพหุนาม การคูณพหุนามแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ 1. การคูณระหว่างเอกนามกับเอกนาม 2. การคูณระหว่างเอกนามกับพหุนาม 3. การคูณระหว่างพหุนามกับพหุนามนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับการคูณระหว่างเอกนามกับเอกนามกันก่อนเลย การคูณระหว่างเอกนามกับเอกนามทำได้โดย 1. นำสัมประสิทธิ์ของเอกนามแต่ละพจน์มาคูณกัน 2. นำส่วนที่เป็นตัวแปรของเอกนามแต่ละพจน์มาคูณกัน โดยใช้สมบัติการคูณเลขยกกำลังนั่นเองค่ะ การคูณระหว่างเอกนามกับพหุนามทำได้โดยใช้สมบัติการแจกแจง การคูณพหุนามกับพหุนามทำได้โดย 1. นำแต่ละพจน์ของพหุนามหนึ่งมาคูณกับทุกๆพจน์ของอีกพหุนามหนึ่ง 2. นำผลคูณทั้งหมดมาบวกกัน การหารพหุนาม การหารพหุนามมี 2 ประเภท คือ 1. การหารเอกนามด้วยเอกนาม 2. การหารพหุนามด้วยเอกนาม การหารเอกนามด้วยเอกนามทำได้โดย 1. นำสัมประสิทธิ์ของเอกนามแต่ละพจน์มาหารกัน 2. นำส่วนที่เป็นตัวแปรของเอกนามแต่ละพจน์มาหารกัน โดยใช้สมบัติการหารเลขยกกำลัง การหารพหุนามด้วยเอกนามทำได้โดย 1. หารแต่ละพจน์ของพหุนามตัวตั้งด้วยเอกนามที่เป็นตัวหาร 2. นำผลหารแต่ละพจน์มาบวกหรือลบกัน
เรามาสรุปเรื่องพหุนามกันเลยค่ะ